ขอให้จ่ายตังค์ แล้วมึงจะยืดตามทำส้นตีนอะไรล่ะ ก้มสิเออ เอาแล้วกระปุกน้ำพริกไม่เก็บไว้
อันนี้กระปุกเมียกู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคนน่ารักหน่อยครับขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านขอบคุณที่รักกันนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เต็มเลยเนาะมึงเนาะ น้อง น้อง ฮัลโหลอ้าวสายหลุดไปแล้ว หนู เธอ
เธอบ้านมึงดิ
บี
บีแม่มึงดิ
ว้าวพูดจาไพเราะสนอหู อีงามไส้
ว่ายังไงคะตัว
น้องหันหน้ามาคุยกันดีกว่า
ไม่หันหน้ามาคุยหรอกรำคาญ
ร้องเพลงอันนั้นของใคร ของใคร
กู อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง ชอบมั่ว
หันหน้ามาคุยกัน
ไม่
ร้องเพลงคู่กันสักหนึ่งผลงานเพลงได้หรือไม่
ได้ค่ะ
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญ มองเห็นเพียงตา ต่างจันคนเก่าเล่าว่า อย่าให้ตาข้างหน้าสองคน
มาดิหาต้องไหลไม่ไกลต้องใจที่นามาดิหาต้องไหลที่ไม่ที่ไม่ต้องที่นาโอ้ยดิหาต้องไหลที่ไม่ต้องห้องเตไม่นา เออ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 
เอาต่อแล้วเหรอ ชั่วน้องชมจันเจ้าร้องเฮียไม่รู้เรื่องจันจ้าขอข้าวขอแกง
ไม่ได้หาต้องไหลได้เลยโอ้ยใครได้ไหมได้พาต้องไหลได้พาต้องไหลได้ไหมไม่ได้ไหนต้องไหลได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยว
ต้องไหลได้ไหมได้ใคร
โอ๊ย
เออ
โอ๊ย มึงบ้าปะเนี่ย มึงร้องอะไร มึงมั่วแล้ว
กูไม่มั่วกูร้องเพลง
มึงอะมั่ว
ไม่มั่วจ้า
มีคนอีสานมานั่งดูเยอะแยะ
ก็ใช่ไง
มึงมั่ว
กูไม่มั่ว
อ่ะมึงร้องอีกรอบหนึ่งดนตรีไม่ต้องเดี๋ยวถ้าร้องผิดนะร้องไม่รู้เรื่องกูจะถีบให้ร่วงเลยมา ได้เปล่า
ได้
อ่ะมาดนตรีไม่ต้อง อ่ะมึงร้องมา
ไอ้เอ้ยโหได้ไหมถึงไหนให้ถูกเพลงตั้งแต่เล่นมายังใครตรงเตงเมทันเอ้ยไม่ได้ให้ถึงคอ เออเออเออ คนงามเออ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 
นั่นกลายเป็นกูเป็นคนผิดเฉยเลย กูฟังไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียว มึงก็ไม่ได้บ้า
กูเหรอ
มึงก็ไม่ได้บ้าคนข้างล่างก็ไม่แน่ หยอกหยอกครับหันหน้ามาคุยกัน
ไม่ ไอ้จิ้งเหลน
เร็ว เธอจะด่าจะว่าฉันยังไงฉันก็รักเธอ
อย่าไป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 
ฉันขาดเธอไม่ได้ เธอ
โอ้ยไม่เธอไม่เททุกเว้ย
รีบเล่นรีบเลิกรู้เปล่าเดี๋ยวตี 4พระตีละครั้งกูต้องไปนั่งหอน เร็วๆนะรู้เปล่ากูมีกิจของกู หนู
ไปถ่ายกันตอนเลิกนะคะทุกคน
น้อง
แคป เดี๋ยว
ฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เร็วหันหน้ามาคุยกันเร็ว
โอ้ยรำคาญแล้วหรือเนี่ย
เร็ว
กูไม่เคยได้กินอะไรดีเลยน่ะ
เมื่อคืนมึงทำข้าวเกรียบกูแตกมันกินได้ หันหน้ามาคุยกันเร็ว
มึงอะพี่ทำไมเขาเพิ่งให้กูมาเลยนะ
เร็วนิดเดียว หันหน้ามาคุยกันเร็ว
ไป กูฟันหน้ามึงไหม
เร็วหันหน้ามาคุยกัน
ไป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 
เป็นไรวะ
น่ารำคาญเว้ย
เริ่มคันแล้วครับ
คันนะ คันนะ
โอ้ ไอ้กางเกงสองสี
คันนะ
มือพี่ไปตกอะไรมาเนี่ย
ไม่ได้จบ
ทำไมมันเหม็นเค็มอ่ะ
ไม่มีมึงอย่าไปตลกกูอายเขา
พี่อย่ามาทะลึ่งนะไม่เอานะ
ไม่ได้เรื่องจริงของกรุงเทพมาดูให้อายเขาพูดดีๆ
เขาอยู่เมืองกรุงกันเขาไม่ได้ทะลึ่งหรอก
กูเสียหาย
เขาเสียหายสิพี่
ไม่ได้จบ
มึงจบจริงไหมเนี่ย
ไม่ได้จบ
เอามึงลอง
ทำไมขี้รถมาอีกกู หันหน้ามาคุยกันเร็วหันมาพี่จูบเลย
ได้
เร็ว
ไอ้ชาติชั่ว มึงนี่มันแม่งที่สุด
อยากเปลี่ยนกางเกง
เมื่อไหร่ก็เอาหลุดแล้วมึงอะ
กางเกงหลุด มึงนี่มองจังจะเก็บตังค์แม่งซะ หันหน้ามาคุยกัน
มีอยู่เท่านั้นนะหาว่าเรามอง สาม สอง เดี๋ยวหลอกมึงแม่งเลย น่า ไม่เอาอะ
เฮ้ย เฮ้ย กูต้องหนีมึง
เหตุการณ์